มาถึงช่วงของแผนการตลาดแล้วนะครับ แผนการตลาดวันนี้จะนำเสนอเป็นแผน 6 ช่องในกระดาษ A4 นะครับ เริ่มต้นก็คือแบ่งกระดาษ A4 ออกเป็น 6 ช่องก่อนครับ การเริ่มต้นทำธุรกิจกับ Success More ทำง่ายๆทุกคนทำเหมือนกันก็คือ ทำ3ข้อ ข้อที่ 1 สมัครสมาชิก 300 บาท ในการสมัครสมาชิก 300 บาท จะได้รับแคตตาล็อกสินค้า 1 เล่ม คู่มือดำเนินธุรกิจ 1 เล่ม นิตยสารราย 2 เดือนส่งไปที่บ้าน 1 ปี 6 เล่มนะครับ แล้วก็ได้รับประกันอุบัติเหตุด้วย 100,000 บาท คุ้มครอง 1 ปี ข้อ 2 ครับ เลือก ขนาดกิจการนะครับ ที่ Success More มีอยู่ 2 ขนาดให้เลือก ขนาดเล็กเรียกว่า Supervisor ก็คือการที่ท่านเนี่ยครับเข้ามาซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้ให้ครบ 750 คะแนน หรือตีเป็นเงินก็ประมาณ 3,500 บาท ถ้าเป็นนักธุรกิจขนาดใหญ่ตำแหน่งสูงสุดที่บริษัทมีให้เลยนะครับ เรียกว่าเลือกกิจการขนาดใหญ่ ก็คือซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้ให้ครบ 3,000 คะแนน ตีเป็นเงินก็ประมาณ 13,000 บาท ทั้ง2ตำแหน่งนี้สามารถซื้อภายในบินเดียววันเดียวเพื่อขึ้นตำแหน่งก็ได้ หรือบางคนนะครับยังไม่พร้อมใช่ไหมครับ ก็ค่อยๆซื้อสะสมขึ้นไปนะครับ อาทิตย์นี้ 200 คะแนนอาทิตย์หน้า 300 คะแนนอาทิตย์ต่อไป 1,000 คะแนนรวมกัน ครบหมื่น ครบ 3,000 คะแนนอย่างนี้นะครับ เรียกว่าบริษัทให้ระยะเวลาในการสะสมเนี่ย 60 วัน จากนั้นมาทำข้อ 3 เดือนต่อๆไปกลับมาซื้อสินค้าเพื่อรักษาสิทธิ์หรือรักษายอด เดือนละ 250 คะแนน ตีเป็นเงินประมาณ 1,000 บาทนะครับ อันนี้ง่ายๆก็คือเหมือนกับเราเนี่ยแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อแค่นั้นเองนะครับ ข้อ1เนี่ยทำครั้งเดียวนะครับ การที่สมัครเป็นสมาชิกเนี่ยคือได้ซื้อสินค้าในราคาที่ถูกที่สุด แต่ยังไม่ได้รับผลประโยชน์ แต่เมื่อมาทำข้อ2นะครับจะได้รับผลประโยชน์ด้วยนะครับ ข้อ2ก็เหมือนกันทำครั้งเดียวในชีวิต ข้อ3เนี่ยกลับมาทำเดือนละ1ครั้งนะครับ คือกลับมาซื้อกินซื้อใช้สินค้าที่ Success More เนี่ยเดือนละประมาณ 1,000 กว่าบาทนิดๆนะครับ ก็จะได้รับรายได้ 6 ช่องทางและอีก1ผลประโยชน์ รายได้ช่องทางที่1ก็คือรายได้จากกำไรขายปลีก สมมุตินะครับสินค้าพระเอกของเราเลยก็คือไฟโตวีนี้นะครับ ราคา ข้างกล่องเนี่ย หรือเรียกว่าราคาปลีกเนี่ย 1,250 บาท ราคาสมาชิก 1,000 กับ 50 บาท เมื่อท่านสมัครสมาชิก300 บาทแล้วก็จะได้ซื้อสินค้าที่ราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษ ก็คือ850 บาท ท่านซื้อสินค้าที่ราคา850 บาทไปขายที่ราคา 1,250 จะได้กำไรทันทีกล่องหนึ่ง400 บาทนี่คือกำไรจากการขายปลีก แล้วกฎของบริษัทนะครับการขายสินค้าถ้าเกิดว่าซื้อสินค้ามาเนี่ยให้ขายราคาข้างกล่องหรือไปขายราคาที่ต่ำลงมาได้หน่อยหนึ่งก็คือราคาสมาชิกแต่ไม่สามารถจะขายให้กับคนที่ไม่เป็นสมาชิก ต่ำกว่าราคานี้ได้นะครับก็คือต้องขาย 1,050 บาทขึ้นไปนะครับ นี่คือรายได้ จากกำไรขายปลีก รายได้ช่องทางที่2เรียกว่า โบนัสแนะนำ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Fast Start Bonus นะครับก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เลือก ครั้งแรกนะครับถ้าเป็นตำแหน่ง Supervisor จะได้ ค่าแนะนำชั้นลูกหรือ G1 30% แต่ถ้าเป็น ตำแหน่ง Executive จะได้ค่าแนะนำชั้นลูก 30% ได้ชั้นหลานด้วยอีก 10% นะครับมาดูตัวอย่างกันนะครับ ท่านอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มต้นก็คือไปแนะนำเพื่อน1คนสมมุติเพื่อนคนนี้ชื่อ A นะครับ A เนี่ยเป็นลูกของท่านนะครับแนะนำเข้ามาสู่องค์กรทางธุรกิจ ถ้าลูกคนนี้ ซื้อสินค้าขึ้นตำแหน่ง Supervisor ท่านจะได้ค่าแนะนำ225 บาท แต่ถ้าเกิดลูกคนนี้นะครับซื้อสินค้าขึ้นตำแหน่ง Executive เลยนะใช่ไหมครับท่านก็จะได้ค่าแนะนำเนี่ย900 บาท นี่คือรายได้ค่าแนะนำชั้นลูก แล้วเมื่อลูกของท่านคนนี้นะครับชื่อ A เนี่ยไปบอกต่อเพื่อนของเขาหรือญาติของเขาก็ได้ สมมติชื่อ A1 A1 คนเนี้ยเป็นลูกของ A ก็คือหลานของตัวท่าน ถ้าหลานคนนี้ซื้อสินค้าขึ้นตำแหน่ง Supervisor ท่านจะได้ 10% ของ 750 ก็คือ 75 บาท แล้วถ้าหลานคนนี้ขึ้นตำแหน่งสูงสุดล่ะครับ Executive ท่านก็จะได้ 10% ของ 3,000 ก็คือ 300 บาท นี่คือรายได้ค่าแนะนำ ชั้นลูกและรายได้ค่าแนะนำชั้นหลานง่ายๆแค่นี้เอง นะครับ รายได้ช่องทางที่ 3 เรียกว่าโบนัสปั้นดาว โบนัสปั้นดาวนี้นะครับไม่มีเครือข่ายที่ไหนให้กันนะครับแต่ที่ Success More มีให้ด้วยแล้วมันเป็นอย่างไรมาดูกัน โบนัสปั้นดาวนะครับเริ่มต้นจากตัวท่านก่อนนะครับอยู่ตรงนี้ ไปแนะนำเพื่อน คนหนึ่งสมมุติชื่อ A เพื่อนซ้าย1คนชื่อ A เพื่อนขวา1คนชื่อ B นะครับแค่นี้ครับมีลูกซ้าย1คนลูกขวา1คนตัวท่านก็เป็นดาวแล้วนะครับแต่โบนัสปั้นดาวเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่ตัวท่านเป็นดาวนะครับ โบนัสปั้นดาวจะได้ก็ต่อเมื่อท่านเนี่ยไปช่วยลูกของท่าน ให้เป็นดาวก็เรียกว่าปั้นลูกเนี่ยให้เป็นดาวนะครับแล้วลูกเนี่ยจะเป็นดาวได้อย่างไรล่ะ ก็มาช่วย A ครับให้ A เนี่ยก็มีลูกซ้าย1คน ให้ A เนี่ยมีลูกขวา1คน นะครับแค่นี้ A ก็เป็นดาวแล้วนะครับ แล้วโบนัสปั้นดาวเนี่ยมันจะมี2เรทนะครับ ถ้าเป็นดาวซุป มันจะมีเรียกว่าดาวซุปกับดาว X นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าแต่ละดาวเนี่ยได้อย่างไรนะครับการพิจารณาโบนัสปั้นดาวก็คือเราดูแค่สามเหลี่ยมนี้ สามวงกลมนี้นะครับสามเหลี่ยมเนี่ยสามวงกลมนี้สมมุติ A เนี่ยเป็น Executive A1 เป็น Executive A2 ก็เป็น Executive ถ้าในสามเหลี่ยมเนี่ยทั้ง3วงกลมเลยเป็น Executive หมดเลยอย่างนี้เรียกว่าดาว X บริษัทจ่ายให้เลยครับ 1,800 บาท ได้1ดาว X ก็ได้1ดาว 1,800 บาทนะครับ แล้ว ถ้าเกิดว่าใน3วงกลมนี้นะครับมีวงกลมใดวงกลมหนึ่งเป็น supervisor อยู่สมมุติหลาน ชื่อ A2 เนี่ยเป็น supervisor อยู่นะครับ เดือนนี้ A2 เป็น supervisor แต่เดือนหน้าครับท่านเนี่ยมาช่วยให้ A2 คนเนี้ยขยับตำแหน่งจาก supervisor เดือนนี้เป็น supervisor นะครับในขณะที่เป็น supervisor นะครับบริษัทจ่ายให้ก่อน400 บาทนะครับหลังจากนั้นครับเดือนหน้ามาถึงท่านก็มาช่วย A2 หลานคนเนี้ยให้ขยับตำแหน่งจาก supervisor มาเป็น Executive บริษัทก็จะตามมาจ่ายให้ด้วยอีก800 บาท นี่คือโบนัสปั้นดาวนะครับแล้ว ในแต่ ลูกแต่ละคนเนี่ยนะครับสามารถจะเป็นดาวได้ครั้งเดียวแต่ตัวท่านเนี่ยสามารถจะปั้นดาวได้มากกว่า1ดาวต่อเดือนนะครับอย่างเช่นคนนี้ก็ลูกก็ปั้น B ให้เป็นดาวนะครับ ถ้ามี ลูกมาอีกสมมุติชื่อ C นะครับก็สามารถจะปั้น C ให้เป็นดาวได้อีก1คนเนี่ย ลูก1คนเนี่ยเป็นดาวได้ครั้งเดียวแต่ตัวท่านเนี่ยสามารถปั้นได้มากกว่า1ดาวต่อเดือนนี่คือโบนัสปั้นดาว ต่อไปรายได้ช่องทางที่4โบนัสรอบ แต่ก่อนจะพูดถึงโบนัสรอบนะครับเดี๋ยวผมจะพูดก่อน รายได้ช่องทางที่1กำไรขายปลีกช่องทางที่2โบนัสแนะนำและช่องทางที่3โบนัสปั้นดาว ทั้ง3ข้อนี้นะครับเรียกว่าเป็นรายได้น้ำจิ้มหลักร้อยหลักพันนะครับยังไม่ใช่รายได้ที่เยอะมากนะครับแต่รายได้ที่เยอะจริงๆนะครับที่หลายๆคนชอบกันมากที่ Success More อยู่ในข้อที่4กับข้อที่5นะครับมาดูรายได้ข้อที่4กันก่อนเลยครับ โบนัสรอบ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Cycle นะครับ Cycle นี้ได้อย่างไรนะครับเริ่มต้น ตัวของทุกท่านนะครับอยู่ตรงนี้เลย เริ่มจากตัวของท่านเนี่ย สร้างองค์กรขึ้นมาก่อนนะครับองค์กรข้างซ้าย องค์กรข้างขวานะครับ ตัวของท่านเนี่ยแนะนำคนแรกเข้ามาก็เป็นคนนี้นะครับคนนี้ก็บอกต่อเพื่อนของเขานะครับจากนั้นก็ท่านแนะนำคนใหม่เข้ามาคนนี้ก็บอกต่อกันต่อไปนะครับองค์กรก็จะแตกไปขยายไปนะครับองค์กรตรงนี้เป็นไบนารี่ก็จะแตกไปสองข้างนะครับซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันท่านก็แนะนำคนนี้เข้ามานะครับคนนี้เข้าไปชวนเพื่อนของเขาท่านก็แนะนำคนใหม่เข้ามาคนนี้ upline ข้างบนโยนมาให้นะครับช่วยกันวางลงมาในสายงานจะเห็นว่าในองค์กรทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยไม่ใช่ท่านทำงานคนเดียวนะครับแต่ทุกๆคนในองค์กรเนี่ยช่วยกันทำงานนะครับ มันก็เลยโตออกมาอย่างนี้ แล้วรายได้ข้อที่4โบนัสรอบเนี่ยได้อย่างไรนะครับกฎกติกามีอยู่ว่าข้างไหนที่มาน้อยเรียกว่าข้างอ่อนนะครับ ข้างที่มามากเรียกว่า ข้างแข็งเราดูจากคะแนนนะครับคะแนนมากก็เรียกว่าข้างแข็ง กฎกติกาก็คือข้างอ่อนเนี่ยให้เอาคะแนนมา 1,500 คะแนน มาจับคู่กับข้างแข็ง 2,250 คะแนน เมื่อไหร่ 1,500 มาจับคู่กับ 2,250 ได้ อย่างนั้นเรียกว่า1รอบหรือ1ไซเคิลนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1,500 จับคู่กับ 2,250 เรียกว่า1รอบ เมื่อผ่านไปสัก2เดือนครับคะแนนก็ขึ้นมาอีกฝั่งนี้มา 15,000 คะแนน ฝั่งนี้มา 22,500 คะแนน อย่างนี้เรียกว่า10รอบ ผ่านไปครึ่งปีครับฝั่งนี้มา 150,000 ฝั่งนี้มา 225,000 อย่างนี้เรียกว่า100รอบ มันผ่านไปสัก10เดือนครับ ขึ้นมาเป็น 1,000 รอบ นะครับ คะแนนมันจะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคนในองค์กรเนี่ยเขาก็ซื้อกินซื้อใช้ฝั่งนี้ก็ซื้อกินซื้อใช้ฝั่งนี้ก็ซื้อกินซื้อใช้แต่ละคนก็มีคนใหม่เข้ามาคะแนนมันก็เลยจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่หยุดไม่ได้นะครับ แล้วรายได้ล่ะได้อย่างไรนะครับรายได้ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง ขนาดกิจการของตัวท่านเองนะครับถ้าท่านเป็นตำแหน่ง Supervisor จะได้รอบละ600 บาท แต่ถ้าตัวท่านนะครับเป็นตำแหน่ง Executive จะได้รอบละ720 บาท มาช่วยกันดูหน่อยนะครับ ผมสมมติเลยนะตัวท่านเนี่ยเป็น นักธุรกิจขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะ Executive ได้รอบละ720ถ้า ท่านมีคะแนนขึ้นมาเนี่ยได้1รอบท่านก็จะได้เท่าไหร่นะครับ720ครับแล้วถ้าเกิดมันขึ้นมาเป็น10รอบล่ะครับ ก็กลายเป็น 7,200 แล้วถ้าเกิดมันขึ้นมาเป็น100รอบก็ 72,000 พอมันมา 1,000 รอบก็กลายเป็น 720,000 นี่ก็คือรายได้ข้อที่4ที่เรียกว่าหลายๆคนชอบกันมากเลยนะครับแล้ว รายได้ข้อนี้นะครับไม่ได้ให้แค่ 1,000 รอบนะครับบริษัทจ่ายให้มากถึง 1,600 รอบต่อคนต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นตำแหน่ง Executive นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 1,152,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับนี่คือรายได้ข้อที่4โบนัสรอบนะครับ ถามว่าท่านเนี่ยต้องเอาเงินไปต้องเอาสินค้าไปขายให้ใครสักคนไหมในองค์กรข้างซ้ายข้างขวานี้นะครับไม่มีเลยนะครับคนแต่ละคนเหล่านี้เขากลับมาซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้ของเขาเองส่วนตัวท่านก็ซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้ส่วนตัวของท่านเองเดือนหนึ่งนะครับก็คือประมาณ 1,000 บาท แล้วท่านก็จะได้รับรายได้เดือนละ 1,152,000 บาทนี่คือรายได้ข้อที่4นะครับแล้วรายได้ข้อที่4นี้นะครับสมมุติฝั่งอ่อนเนี่ยมา 2,000 ฝั่งแข็งมา 3,000 2,000 เนี่ยก็หักเอามา 1,500 จะเหลือเศษอยู่500ฝั่งแข็งเนี่ย 2,250 จาก 3,000 นะครับหักเอามา 2,250 จะเหลือเศษอยู่750เศษ500ฝั่งอ่อนกับเศษ750ฝั่งแข็งเนี่ยไม่ได้ลบล้างหรือล้างรอบไปไหนนะครับ บริษัทจะยกไปเดือนหน้าทั้งสองข้างเลยนะครับนี่ก็คือ คะแนนทุกคะแนนของทุกท่านเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเงินหมดเลยนะครับเรียกว่ายุติธรรมมากๆเลยนะครับรายได้ข้อที่4โบนัสรอบนะครับ รายได้ช่องทางที่5โบนัสลิขสิทธิ์บริหารองค์กรนะครับ โบนัส บริหารองค์กรนะครับ หรือที่เรียกว่า matching นั่นเองนะครับ matching นะครับที่ Success More นะครับจ่ายค่า matching ให้กับสมาชิกถึง3ชั้นเลยนะครับชั้นลูก 20% ชั้นหลาน ให้เท่ากับลูกเลยนะครับ 20% แล้วยังมีให้ชั้นเหลนด้วยอีก 10% นะครับ3ชั้นรวมกัน 50% นะครับถือว่าเยอะมากๆนี่แหละเป็นเหตุผลว่านักธุรกิจหลายคนมาชอบรายได้ข้อนี้นะครับมันเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้อย่างไร ตัวท่าน อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวท่านอยู่ตรงนี้ สมมติท่านแนะนำลูกนะครับ1คนนะครับ ลูกก็ไปชวนลูกของเขา1คนก็คือหลานของท่านนะครับ1คนนะครับ แล้วก็หลานคนนี้ก็มีลูกของเขา1คนก็คือเหลนของตัวท่านเองนะครับ อันนี้ก็คือลูกของท่านนะครับ B ก็คือหลาน C ก็คือเหลนนะครับ ลูก1คน หลาน1คน เหลน1คน เรามาดูกันว่ารายได้ข้อ5นี้จะได้อย่างไรนะครับ ชวนท่านเนี่ยชวน A เข้ามานะครับ แน่นอนก็อยากจะให้ A เนี่ยได้เงินเยอะๆเหมือนกันใช่ไหมครับ ท่านก็ต้องช่วย A เนี่ยครับให้เขาได้รายได้ข้อที่4 สมมุตินะครับ ถ้า A ได้รายได้ข้อที่4 100,000 บาท รายได้ข้อที่5เนี่ยครับมันจะเกี่ยวพันจากข้อที่4นะครับ เมื่อ A ได้รายได้ข้อที่4 100,000 บาท A เนี่ยเป็นลูกของท่านใช่ไหมครับ ท่านก็ได้ด้วยอีก 20% 20% ของ 100,000 ก็คือ 20,000 บาทนะครับ B ก็เหมือนกันนะครับ ชวน B มาแล้วก็ช่วยให้ B เนี่ยเขาได้รายได้ข้อที่4ให้เยอะที่สุดนะครับ สมมุติ B ได้รายได้ข้อที่4 100,000 บาท B เป็นลูกของตัวท่านเป็นหลานของท่านนะครับ ท่านก็ได้ด้วยอีก 20% 20% ของ 100,000 ก็คือ 20,000 บาทนั่นเองนะครับ C เป็นเหลนนะครับ ก็เหมือนกันครับ ช่วย C คนเนี้ยให้เขาได้รายได้ข้อที่4 100,000 บาท สมมุติ 100,000 บาทเลยนะครับ จะได้คำนวณง่ายนะครับ เมื่อ C เหลนคนเนี้ยได้รายได้ข้อที่4 100,000 บาท ท่านก็ได้ด้วยอีก 10% ก็คือ 10,000 บาทนะครับ ท่านมีลูก1คน หลาน1คน เหลน1คน ช่วยแต่ละคนเนี่ยให้มีรายได้ข้อที่4 คนละ 100,000 100,000 100,000 ท่านก็ได้เพิ่มมาแล้วครับเดือนหนึ่ง 50,000 บาทนะครับ จากการที่ช่วยให้คนเหล่านี้ได้รายได้ข้อที่4 คนละ 100,000 นะครับ สมมุตินะครับ นี่คือยกตัวอย่างแค่1คนนะ แล้วถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยมีลูกซ้าย5คน ลูกขวา5คนล่ะ คนละ 10,000 ถ้าซ้าย5คนขวา5คนก็คือ10คนนั่นเอง1คนได้ 20,000 ถ้า10คนก็ได้ 200,000 ใช่ไหมครับ ข้อนี้ถ้าใครดูออกนะครับ รายได้ที่เป็นรายได้ที่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านมีลูก10คนเนี่ย ท่านก็ต้องมีหลานไม่ต่ำกว่า50คนแน่นอน แล้วถ้าเกิดหลาน50คนเนี่ยเหลนก็ไม่ต่ำกว่า200ถึง300คนแน่นอนนะครับ เรียกว่าเป็นรายได้ข้อที่เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วรายได้ข้อที่5นี้นะครับ รายได้แมทชิ่งเนี่ยไม่มีเพดานนะ ข้อที่4เนี่ยทุกคนจะได้สูงสุดอยู่ที่ 1,152,000 บาท แต่ข้อที่5เนี่ยไม่มีจำกัดไม่มีเพดานนะครับ สมมุตินะครับถ้า A ลูกของท่านคนนี้ได้รายได้สูงสุดจากข้อที่4เนี่ย 1,152,000 บาท ท่านคิดว่าตัวท่านเนี่ยจะได้เท่าไหร่ครับ 20% ของ 1,152,000 บาท นั่นก็คือ 230,400 นั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดท่านช่วยลูกของท่านเนี่ยให้ได้รายได้ก็4สูงที่สุดนะครับ ท่านก็จะได้นะครับจากลูกแต่ละคนเนี่ย230,000นะครับ แต่สำคัญนะครับต้องช่วยให้เขาได้เงินนะครับ ถ้าลูกได้0 บาท ท่านก็ได้0 บาทเหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ลูกได้10 บาท ท่านก็ได้2 บาท ลูกได้100ท่านก็ได้20ลูกได้ 1,000 ท่านก็ได้200และถ้าลูกได้ 10,000 ล่ะท่านก็ได้ 2,000 ลูกได้ 100,000 ท่านก็ได้ 20,000 และถ้าลูกได้1 ล้าน ท่านก็ได้ 200,000 ก็คือบริษัทจ่ายให้กับท่านเนี่ยตั้งแต่บาทแรกเลยนะครับ ไม่ใช่ต้องรอให้ได้หลักแสนหลักล้านก่อนแล้วค่อยจ่าย นี่ก็คือโบนัสบริหารองค์กรข้อที่ 5 เรียกว่าเป็นโบนัสที่เยอะมากๆสำคัญคือทุกท่านเนี่ยต้องแนะนำลูกแนะนำหลานเยอะๆแค่นั้นเองนะครับ